สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาร์ค 3 เล่นกอไผ่ หรือว่ากองไผ่ หรือว่ากอไผ่ หรือว่าต้นไผ่ Kobelco ยูตานิ Kobelco SK120-1 ยังโสดนะพี่น้อง ยังโสด ท่านใดชื่นชอบก็จัดไปครับ 53 หมื่น ต่อรองกันเอา อ๋อ ปั๊มเดิมครับ เครื่องเดิม ไฟฟ้าเต็ม เอกสารแจ้งจำหน่าย จะเอากอไผ่ออกได้ไหม สีก็เดิมๆ ครับ มีลายแยกหรือว่าไพปิ้งให้พร้อมเลย อ้อ ปิดตัวครับ ตัวเดินไฮแดช <laughs> ไฮเทค 60 เซนครับ เทรลเลอร์ 6 ข้างบนอีก 1 เป็น 7 อ่ะ ปั่นหน่อย ธรรมดาครับนะ โซ่ยังเปรี๊ยะครับ นะ ปิดตัวให้ดูครับ แอร์เย็น 53 หมื่นก็ถือว่าไม่แรงพี่น้อง เอ้ย ค่อยดึงมาครับ บุ้งกี๋ก็ยังโอเคอยู่ ยังหนาปึ๊กอยู่ นี่ครับ ทรวดทรงอาจจะมีสีนี่ สีมาร์ค 3 นี่ เดิมๆ นี่ดอกคูณครับ เหลืองดอกคูณ เอ้ย เบาๆ ลูกพี่ เบาๆ 0982723752 เออ จะงัดก็จะงัดให้ดู ทดสอบความแข็งแกร่ง อ๋อ จนได้ครับ เครื่องยนต์ยังไม่มีโหลดครับ โอเคอยู่ อุ้มให้ดูเลยครับ กำเนิดก็ที่แดนประดิบหรือว่าแดนอาทิตย์อุทัยหรือว่า Made in Japan พี่น้อง ปัจจุบันตระกูล Kobelco ก็มาถึงมาร์ค 10 แล้วนะ รุ่น 11 นะ รุ่น 10 รุ่น 11 ถ้า 140 นี่รุ่น 11 ครับ นี่ไฟท้ายเดี๋ยวจัดให้ก็ได้ถ้าชอบ ไฟฟ้าเต็ม เอางัดค่อยๆ เด้อลูกพี่ ค่อยๆ เด้อ งัดตัวลอยปั๊มแรงมากครับ ก็ตามสภาพนะพี่น้อง เฟรมก็ยังเฟรมนี่ ไม่มีผุครับ ท่านใดที่มีสวน เอาไปใช้ในสวนหรือว่างานก่อสร้างครับ หรือว่าจะเป็นงานทั่วไปหรือว่าตักหินตักทรายครับ หรือว่าจะรับจ้างทั่วไปก็ได้ เรามีทุนน้อยก็ใช้อย่างนี้แหละ นะ แบ่งเขากินบ้างเรากินบ้าง 53 หมื่น เอางัด มีครางครับมีคราง ไม่มีโหลดนะ ไม่มีกระดกพี่น้องนะครับ ไม่มีกระดกเลย โอ้ย โอ้ <laughs> ปั๊มเดิมเครื่องเดิม นี่ถ้าทำสีก็จะสวยแต่ว่านี่เดิมว่าเดิมจะดีครับทำสีก็จะเปลี่ยนนะ บางท่านก็ชอบอย่างนี้เลยชอบเดิมๆนี่ดีครับ เรียบร้อยครับเคลียริ่งเนี่ย บั้นท้ายก็เดี๋ยวไฟใส่ให้ครับ ระวังท่อประปาด้วยเอา ฝนตกมาช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปพี่น้องโซนบุรีรัมย์ก็จะยังร้อนอยู่ครับยังร้อนอยู่อ่ะ แต่เดินก็จะดังหน่อยธรรมดาครับ พร้อมลุยพร้อมลุย ถามว่า53 หมื่นแพงไหม ต่อรองเอาพี่น้องถ้าชอบจริงๆนะ คุยงานได้ ตัวนี้จะได้เรื่อง ไฟฟ้านะครับแล้วก็ไฟปิ้ง หรือว่าท่อแยกมีให้ครับ แล้วก็เครื่องเดิมปั๊มเดิม แอร์เย็น ช่วงล่างก็โซ่ยังเต็มอยู่ครับ ใช้ได้อีกยาว ค่อยๆเคลียร์ครับ นี่โรลเลอร์ยังหมุนได้ครับนะทุกลูกเลย มีแตกไหม ที่โรลเลอร์อาจจะมีอยู่สองสามลูก แต่ว่ายังวิ่งครับ แต่ว่าอาจจะสึกหน่อย อ่ะ กลับบ้านเลยพี่น้องเอ้ยเสร็จแล้วครับ เสร็จงานแล้วนี่ครับ เล่น ต้นโอ้รื้อบ้านครับเนี่ย นี่รื้อบ้านเราครับก็เลยจ้าง สนใจ53,000ครับ ต่อรองกันเอา 0982723752 จะยกบ้านบ้าน โอ้ ถือว่ายังหล่อครับนะ อาจจะมีบั้นท้ายบุบนิดหน่อยไม่เป็นไร ขอให้ระบบได้เนาะ เดินเดิมนะครับ เดินเดิมปั๊มเดิมเครื่องเดิม ไฟฟ้าเต็มซะด้วย โอ้โซ่เต็มเลยครับนะโซ่หนาปึ๊กเลยเนาะ เดี๋ยวจะลงทุ่งนาครับถนนแคบค่อยๆหน่อย แคบแคบ ปิดตัวให้ดูครับ โอเค ความแรงถือว่าแรงดีครับ บันโซ่เนาะ ชอบก็จัดไปพี่น้องรถอยู่บุรีรัมย์ครับ เสร็จงานแล้วขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้านครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ